สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะกลับมาพบกับดาด้าเช่นเคยนะคะบนเว็บ KU เว็บคาสิโนออนไลน์เนาะหายหน้าหายตาไปนานเนาะโอเคนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับซ็อกเดียเหมือนเดิมเนาะ วันนี้มีเงินทุนอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะเงินทุนตัวนี้ก็คือจะกำไรจากการเล่นตั้งแต่เนี่ยค่ะได้กำไรมาก็สะสมมาเรื่อยๆเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเนาะ ที่ห้องที่ 6 ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะสามารถแอดไลน์นะคะเป็นไลน์แอดนะคะสามารถแอดไลน์ค่ะคือเข้ามาคุยกับดาด้าได้เลยนะคะ ด้าจะลงไว้ที่ description YouTube ด้านล่างนะคะโอเค ขอลงที่คู่นะคะ500นะคะ ออกคู่นะคะ กำไรอยู่ที่480แล้วนะคะขอลงที่คู่นะคะ มาค่ะ มาค่ะขอลงที่คู่ 1,000 เนาะ ออกที่ขี้นะคะ ขอลงที่ ขี้ 1,500 นะคะ มาจาก ออกขี้เนาะ3ขาว1แดงนะจ๊ะ มาแล้วจากกำไร900เนาะ โอเค ขอลงที่ขี้นะคะเหมือนเดิมนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ออกขี้อีกตามเคยเนาะ
ไม่ลงทะเบียนนี่ให้พ่อบ้างอ่ะ
กำไรอยู่ที่ 1,900 แล้วค่ะ โอเค มาค่ะขอลงที่ คีย์เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราเอากำไรมาเล่นอยู่เนาะเมื่อกี้เราได้กำไรอยู่ที่ 1,900 แล้วเนาะ โอเค รอบนี้ได้กำไรแล้วเลิกเล่นเนาะ มาสั้นๆนะแต่ได้กำไรเนาะ ออกขี้จ้า ในช่วงนี้เนาะ โควิดก็โควิดนะ แต่เราอยู่บ้านเราก็ยังได้เงินเนาะ กำไรอยู่ที่ 2,800 แล้ว โอเค วันนี้กำไรน้อยๆนะคะ เราลงทุนไปที่ 5,000 แต่ว่าวันนี้เราได้กำไรอยู่ที่ 2,880 แล้ว โอเค ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจยังไงนะคะ ก็คือสามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับดาดาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ